แมบเอาลงไง แมบเอาเนาะ อุ้ย <laughs> อีหยัง <laughs> ลุกแม่ <laughs> ย่านบุกโอ้ย เออลกง่ายนะไอ้นี่ลกง่าย
เฮ้ย
ฮะ
จับออกนี่นั่นน่ะ
ใส่
พุ่น นี่นั่นนั่นนั่น
ใส่ขี้อยู่
นั่น
นี่
เออ
โอ้ย ย่านบุก ย่านบุก
นึกอีน
บุกอันนี้ลายเด้อบุกนี่นะมันอยู่ในไหนา อีกเต้นหนึ่งก็ก้าวมาแล้วตัดผม
หนึ่งแล้วเบิด
ไปใช้เขาก็ว่าคือทรงโจรนี่ ทรงโจรนะ
รอได้เฮ้ยรอฉันหลับก่อนเฮ้ย
คือ เดี๋ยวไปลุงก็ว่า หยอกเมียเป็นเพิ่นก็ว่าแหละหยอกเมียเป็นว่า สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่1ป้าลุงเอ้ยเลขไทยออกได้มื้อนี้ วันที่1มาต่อฮอดคิวหน้าน้องดอกคูณแล้วบัดนี้ลุกไวๆลุกไวๆ <laughs>
เตรียมลูกหน้าต้องพูดเด้อกล้าก็มีแต่กล้างาม
เตรียมลุงเอ้ยลกกามื้อนี้ก็ ลกกาได้ฝนก็ตก
ดึงมาดีกว่า
รินตั้งแต่เมื่อคืนนี้ลุงเอ้ย
ม่วนบ่จัก
รินตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
ม่วนแล้วสิขึ้นไปพุ่นแล้วก็ม่วนนะ
มื้อนี้ได้มากะเขาเจ้าได้มาลกเอากาเขาเจ้ามาลงเลย ยันกะบ่พอก็เลยมาลกกาเขาเจ้าก่อนเพิ่นให้ หญ้าก็อยากหลายแหน่หน่อยหนึ่งลุง กาเขาเจ้าเรือ
มันกับโทรศัพท์ยังไงเนาะ
<laughs> กาเขาเจ้าเรือบ่ลุงเอ้ย
ถ่ายคลิปบ่
<laughs> โอ้ย กาเขาเจ้าเรือหลายตาเติบเลยบ่ลุงเอ้ยอิหยังน่ะ อิหยังน่ะ
เดี๋ยวขอ
ยันบุ้งโอ้ย <laughs> เขาเจ้าก็เอาคือกันมาลงในตาหนึ่งเขาเจ้าก็ จะหว่านปุ๋ยเอาตัวนี้เขาเจ้าให้น้องมอส มื้ออื่นก็ลกต่อมื้ออื่นก็ลกอีกมื้อหนึ่งลงไง ยันมื้อฮื้อพุ่นละลงฮอดนา ลงนาเจ้าของน้องคุณกันมัดก้าก็ปิดลงไงคุณน่ะเบิ่งนี่ โอ้ข่อยได้หลายเติบเลยมื้อนี้เกือบฮอด30มัด
แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นเจ้าเหียได้น่ะ
เออ อันอยู่ในนี่7มัด2 4 6นี่7มัด5มัดเจ้าของผู้ใด 5มัด
ลงนาเจ้าของก็ไว้แน่เลยเนาะ
<laughs> ลงนาเจ้าของเอาไว้แน่ว่าซั่น โอ้ได้กล้า10ปลายมัดแล้วข่อยนี่นะ น้องคุณเป็นมัดให้บ่ลงไง
อ่ะเดี๋ยวไปภาษา
เออ โอ้น้องมอสได้หลายเติบเลยนี่ได้จักมัดแล้ววะ2 4 6 8 10
มัด ไว้เล่นนะ
12 13
บ่ได้บ่หักบ่หักเต้ได้นี่นะ
13ใส่ 7ไปลงไอ้ 20มัดแล้ว <laughs> ได้20มัดแล้ว
ธรรมดาได้ดิ
อืม ได้20มัดไปลงไง อันลกอันก้าหน้าลุงอันมือได้มือละ3มัด4มัด <laughs> ลงหน้าเจ้าของนี่ได้20มัดไปลงไง ไวแน่น้อยหนึง <laughs> สิไวแน่น้อยหนึง
บนน้อยแหละกายครึ่งลื่นช้าสี่เท่า
<laughs>
ลืมไปแล้วหาโต๊ะ
เนาะหน้าลุงเหมือนกับซ้ำมื้อนี้ลุงซ้ำตะกร้าก็ยังอยู่ตะกร้าที่ยังมีก้าน่ะสองตา มุดเน่าใกล้สิแล้วแล้วนี่ ประมาณนี้ลกกาได้ก็ได้บ่ ทิศหนึ่งกาว่า ลกการอบแรงบ่ลงไง รอบเช้าบ่ได้ลงมาลก พากันพักผ่อนรอบเช้า เฮารถแต่งตัวถ่าอยู่มื้อเช้านี่ แนมเบิ่งไผกันนอนอยู่ <laughs> ก็เลยว่าพักผ่อนซะ
ไว้แน่สิหายดอกซ้ำคาขนมอีเดือนนี่
อืม
โอ้ยคู่มือได้เขาบ่มีเงิน คือว่า
<laughs>
ค่าเป็นอีเดือน
เบิ่งตามให้งานแล้วเนาะ ค่าขนมนี่ขั้นได้หน่อยก็ได้หน่อย ขั้นเฮ็ดไว้ก็ได้หลาย เฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อยได้นั่นนี่นะ
ฝนตกจนมีสภาใส่
เอาได้จ่อยเลย
โพดโพเปียกเบิดตัวใดก็
เข้าใจได้บ่
ตากไว้ลืมเก็บเก็บบ่ทันบ่ลงไง
ไว้ให้ช่องเถื่อ
ฝนตก อ้าวเราบ่ได้เฮ็ดมานาทุ่งเนี่ยนี่ทุ่งตกกะนี่นี่แหละ
บ่ละวันตะกร้าซื่อๆละวันตะกร้า
เออหว่านแต่กะ
ป้อตะกร้าละลายตาลิเนาะ
ไปเลี้ยงงัวเนาะ ปล่อยงัวใส่งัวแล้วกว่าแล้วงัวเราหลาย
มันสิลกคุณเลยบ่
บ่ทูนเพิ่นฮึ ต้มไก่ถ่าอีเทิงเพิ่นว่า
มาทุนนะ
เออต้มไก่ถ่าพี่อ้ายไม่พี่อ้ายอย่าพาลงอย่าพาลงว่ะปูถ่าถ่าเพิ่นว่าเด้ <laughs> บ่ทันอยากให้ลงมา
มันเป็นบ้าเลยถ้ามันดื้อ
<laughs> ลกกะเลยตอนแลงๆลง4โมงปลายเข้า5โมงเลยนี่
เลยพากัน
น้องคูณได้จักมัดแล้วแต่มานี่นะฮะ
นะ
อา
ร้านมาเดี๋ยวได้แต่กูมาปิด
หลายมัดแล้ว
เบิดแต่กูมาพิมพ์ ชาวาเมนด้วย
อืม
ต้องพูดถ้าตัวมัดก้าป้าลุงเอ้ยพี่น้องเอ้ยตูทุที่แสดงเลย ว่าเท่าคน อ้าวเขามัดเนาะเป็นของเขาเบิดนี่แล้วเขามัดแต่บ่ได้มัดเนาะ สร้างมาก
นี่ล่ะลงให้หลายคนลกใครแน่ ได้ไวหลายคนลกอะมื้อสิลงมาแต่เช้า
แต่
มื้อ
งานไป
เพิ่นว่าให้น้องมอสเป็นหัวหน้าว่าซั่นลงนาน้องมอส
บ่มีหยาบ่
น้องมอสว่า <laughs> สิปลุกแต่ตี
บ่
4พุ่นลงเลยเตรียมโลดไผว่าให้เป็นหัวหน้า
เบิ่งตานะปะ
มื้ออื่น
เบิ่งตานะลกเบิ่งตานะ
ฮะ
ตาลายลาย
ตาเด้
เหนียวเลยก่อน บ่มีหยาปะ
ลกตาเทิง
อย่าเล่นเนาะ
โอ้หญ้ากระดอกกระเดี่ยพู้หญ้าอยากหลายบ่ลงให้
ป้ามีคือกันละยานะ
หญ้าเพิ่นหลาย
พอเห็นอะไรแห่งว่าอยู่ทำตาเดียวจักการ
หญ้าน้อยหญ้าเงี่ยงปลาดุกบ่เอิ้นหญ้ากับเป๋บ่
ง่ายได้ ง่ายบ่
ง่ายบ่
ไปลากมันก็มันทุกข์
ง่าย
บ่แม่นก็ยานะ
งามอีกได้เป็นกอเป็นกออยู่ป้า
คนเฮาก็ยังสิมันเผาเดียวมันซับด่างเนี่ย
โอ้ทั้งผู้สองคนบ่ลงเลยเขาเจ้ากับพ่อๆคือกันเขาเจ้าว่า
เดียวกันนี่
หน้าเขาเจ้าก็ยังหลายคือกันบ่ลงเลยแสดงว่ายังบ่หลา
บอกเขาใครเนี่ย
ยามันตัดหางเมียต่างหาก
เขายังใส่ตัวนี้นะ
ตัวนี้เขายังเนี่ย อันนี้ เขายังเลย
เขาเนี่ย เขาคนละอย่างเราอะนี่ให้ลุมนะ
เดี๋ยว
ตัดหางตัดหางตัดหาง
เขาขาวเดียวกัน แต่ว่ากะแล้วเกได้กะแล้ว สบายดีปะลูกลูกกะตอนแรกหน่อย ให้ถึงแล้ว ลงหน้าเลย จะลงหน้าแล้ว <laughs> แนบเอาลงไง แนบเอาเนาะ อุ้ย <laughs> อหย่างฮะ
คือเชียงหมาเนาะ เอากันนี่
ลุกไหม
อันนี้ขั้นได้หนึ่งป้า
ยันบุกโอ้ย
งามนี่ความงามนี่
เออลุกง่ายนะไอ้นี่ลุกง่ายอยู่
เฮ้ย
ฮะ
จับโอ่งนี่นั่นน่ะ
ใช่
เกี่ยวกันใด
คุณ
ของเขา
นี่นั่นนั่นนั่น
ใช่ที่อยู่
นั่น
นี่
เออ
โอ้ย
มันไก่
ยันบุก ยันบุก
เออ
นึกไอ้
พี่เลยพ่อนี่
บุกอันนี้ลายเด้อบุกนี่นะมันอยู่ในไหนา ลูกกาตอนแรงลงมื่นกับลกไหม มื่นไง มื่นจะบ่ได้ลกน้ำเพราะว่าน้องมอสสิไปแหวะเลยน้ำแสบหน่อยมื่นยามรอบแรงแรกเห็นลกน้ำรอบแรง รอบเช้าให้น้องคุณเพิ่นลกขา
มีเงินให้เขาบอกที่ประมาณ
ฮะ
ไม่เคย
เที่ยงเหรอวะ เขาว่าผักเที่ยงวะแปด ไปกับ7 โมง8 โมงอย่างแหละเผื่อมากกับ8 9 โมงประมาณหัวจ้ะ หักไปได้ทางเปื่อนมาแทง
ว่าอยากได้ ถ้าเราแซ่แบบนี้เนี่ยเลยสิหายอยู่
ผมก็ยาวแล้วลุงยังบ่ได้ไปตัดผมผมก็ ยังอันยากเวียกอยู่ว่าสิไปตัดอยู่ยากเวียก
อีกทิศหนึ่ง
อีกทิศหนึ่งอีกทิศหนึ่งก็กะว่าแหละตัดผม
อีกทิศหนึ่งแล้วเบิดเลย
ไปใช้เขาก็ว่าคือทรงโจรนี่ ทรงโจรนะ
รอได้เฮ้ยรอฉันหลับก่อนเฮ้ย
อ่า อือ เดี๋ยวไปลุงก็ว่า หยอกเมียเป็นเพิ่นก็ว่าอีแหละหยอกเมียเป็นว่า
แก่ท้องหยด ก็ได้ แค่ซีเละ ตีที่หนึ่งเลย
ลุกไว้ลุกไว้ลงหน้าแล้วนี่
แล้วไปเที่ยว โอ้ยดึงตากันยังสิบ่มีแห้งเลยเลย ไปกินข้าวยาเดี๋ยวนี้ นี่เล่มมาเล่มมาเนี่ยก็มาหอดที่ก็แห้ง
แม่เดี๋ยวมีหนาลายเนาะ เหลือแต่มีหนาลาย
ห้ากับตั้นหางแยกออก
งามเลยแหละ
ลกเบิ่งดู ลกง่ายบ่จักหาสิเข้าหยังตัวเนี้ย
เป็นหมักขาวๆ
เออดินกระแหน่นเนาะ
ยกง่ายได้ถ้าตะวันยาอยากลายแน่นึง
คือกันกับหญ้าตัวนั้นก็ได้
แล้วว่าแล้วหน้าลงไหมลองสิลองเขาอกซีเบิ่งแล้วนะให้น้องคุณถ่ายคลิปให้
ลองลอง
น้องสิลองเขาเบิ่งสิได้ได้คันสิรอดวะ คันรอดแล้วก็คันรอดมื้อหนึงแล้วถือว่าเขารั่วเลยนะคันได้รอดเลย
ล่าง
46เลขใช่ไหม46เลขไทยบ่
ได้บ่
มื้อนี้เลขไทยได้มื้อนี้เนาะ46เลขกบบ่
แม่
โอ้แล้วถึงเลย ล็อกกาไก่กันซื้อน้ำเคี้ยวมายายนะ
ถือเลขบ่
เออถึงเลข5 บาท
5 บาท 5 บาทนี่จักพันวะ6,000บ่ ได้บ่6,000
เออ7,000
6,000 7,000 5 บาท
ว่าจักเลยจัก
เงินก็ว่าเงินสิลงก็บ่ลงจักเทื่อเงินก็
ที่หนึ่งด้วย ที่หนึ่งข้างบนที่หนึ่ง เขาได้ไล่เนาะ
เตบอกเด้อนี่นะก็ทุกก็บอกเลย
คุณผู้ซื้อลองซื้อคืน ให้ซื้อกับหน้ากับหลัง
ก็ตบแล้วตอนนี้
ต้องเขา เขาสั่ง
ลกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าลกเอาเป็นดอนเป็นดอนเนาะ ตะกี้มันยังน้อย ข้อยเบิ่งในตะกี้นะ
กี้มันยังน้อย
เออ ตะกี้มันยังน้อย แล้วเขาเจ้าลกเอาแต่โตมันนั่นงามนะป้าลุง
ตัวน้อย
บาดนี้ตัวน้อยเขาปาไว้บาดนี้
บาดนี้ก็มันใหญ่
เออ ใหญ่แล้วงามบาดนี้